สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะในเรื่องของผู้สูงอายุที่สอบถามมานะคะทางคำถาม ทางคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะคะว่าเกิดวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์หก เกิดวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์หกจะลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงไหน ค่ะสำหรับท่านที่ถามมาผอ.น้อยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ท่านที่มาติดตามนะคะวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์หกท่านสามารถที่จะลงทะเบียน ขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุนะคะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปิดอยู่เดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั่วประเทศปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวนะจ๊ะเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านอกนั้นท่านสะดวกที่ไหนท่านก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้เลยและท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนไหน ค่ะท่านจะครบหกสิบปี ในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกและท่านจะได้รับเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพครบหกสิบปีในเดือนนั้นเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนตุลาคมค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกเป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะหรือท่านใดที่สงสัยฝากคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะจ๊ะค่ะก็เน้นย้ำอีกรอบนึงค่ะท่านสามารถไปลงทะเบียนได้นะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์หกเริ่มรับลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม ค่ะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปิดอยู่เดือนเดียวปรับปรุงระบบทั่วประเทศก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะจ๊ะสิ่งที่ท่านจะต้องนำไป ค่ะ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านที่มีภูมิลำเนานะคะท่านต้องไปลงทะเบียนที่อปทนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตหรือสำนักงานเขตในภูมิลำเนาที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชน ค่ะสมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคาร กรณีท่านจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ในกรณีที่ถึงเดือนที่ท่านจะต้องได้รับสิทธิ์ได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารเพราะว่ากรมบัญชีกลางเป็นหน่วยงานที่จะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงกันเลยนะคะ และท่านต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการจากหน่วยงานของรัฐค่ะ ท่านต้องไม่ได้เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าท่านได้รับในส่วนนี้ท่านจะเป็นผู้ขาดคุณสมบัติทันที อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมค่ะ สาม กันยายน สองห้าศูนย์หก สามารถที่จะลงได้ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ ก็หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ